สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ MLT Weekly วันนี้อยู่กับผมเพชรครับ
ฟ้าค่ะ
เอ๊ะ พี่ฟ้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดูไม่ค่อยร่าเริงเลย
ใช่ค่ะ จริงๆเนี่ยก็นอนไม่ดึกนะคะ แต่ไม่รู้ทำไมตื่นมาแล้วเนี่ยรู้สึกไม่สดชื่นเลยค่ะ
อืม แสดงว่าร่างกายเนี่ยหลับไม่สนิท หรือไม่ก็ไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสายมาใช่ไหมครับ
และอย่างนี้เนี่ยพอจะมีวิธีอะไรช่วยพี่ได้บ้างคะ
มีสิครับพี่ฟ้า เพราะในสัปดาห์นี้นะครับ คุณอุ้ม นักกายภาพบำบัดหญิง ณัฐสุดา ฉัตรสุธามาศนะครับ ก็มาแนะนำท่ากายบริหารง่ายๆในช่วงก่อนนอนแล้วก็หลังตื่นนอนนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ลองนำไปทำตามดูที่บ้านครับ
เอ แล้วถ้ากายบริหารก่อนนอนเนี่ยไม่ได้ทำให้ยิ่งนอนไม่หลับเหรอคะ
อ่าผิดแล้วครับพี่ฟ้า เพราะว่าการกายบริหารเบาๆที่ไม่ได้ทำให้มีเหงื่อนะครับ นอกจากที่จะทำให้ร่างกายนะครับ อยู่ในภาวะผ่อนคลายแล้วก็ไม่เกร็งแล้วเนี่ย ยังจะทำให้เรานะครับหลับได้ดีแล้วก็ง่ายขึ้นอีกด้วยครับ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับผม งั้นเราไปรับชมการสาธิตกายบริหารก่อนนอนกันดีกว่าครับ
การบริหารก่อนนอน หนึ่ง นอนราบ วางมือบนหน้าท้อง พร้อมกับหายใจเข้าลึกๆให้ท้องป่อง หายใจออกให้ท้องแฟบ ทำ สามถึงห้า ครั้งแล้วพัก ทำ สองถึงสาม เซตค่ะ สอง ค่อยๆงอเข่าชิดอก วางมือบริเวณหน้าแข้ง ดึงเข่าให้ชิดอกมากขึ้นจนรู้สึกตึงบริเวณหลัง ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วผ่อนออก ทำซ้ำ แปดถึงสิบ ครั้งค่ะ สาม นอนคว่ำ งอเข่า แล้วยืดแขนไปให้สุดด้านศีรษะ ยืดให้ตึง ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วผ่อนออก ทำซ้ำ แปดถึงสิบ ครั้งค่ะ สี่ นอนหงาย กระดกปลายเท้าทั้งสองขึ้น ค้างไว้ นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วผ่อนออก ทำซ้ำ แปดถึงสิบ ครั้งค่ะ
ลองทำตามแล้วถ้าไม่ยากแถมยังรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับพี่ฟ้า วันนี้นะครับคุณอุ้มยังมีท่ากายบริหารหลังตื่นนอนมาฝากพวกเราด้วยนะ โดยจะเป็นการยืดเส้นยืดสายเพื่อให้ร่างกายเนี่ยรู้สึก fresh รู้สึกสดชื่นไปได้ทั้งวันเลยครับ
เหมาะกับพี่แล้วก็คุณผู้ชมหลายๆท่านที่กำลังรับชมอยู่เลยนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
การบริหารหลังตื่นนอน หนึ่ง นั่งข้างเตียง กางแขนขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกับหายใจเข้าลึกๆ ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสาม แล้วลดแขนลง พร้อมหายใจออก ทำซ้ำ แปดถึงสิบ ครั้งค่ะ สอง ยื่นแขนข้างซ้ายไปด้านหน้า ใช้แขนข้างขวาเกี่ยวแขนข้างซ้ายแล้วดึงเข้าหาตัว โดยให้แขนซ้ายชิดตัวมากที่สุด นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วผ่อนออก ทำซ้ำ แปดถึงสิบ ครั้ง แล้วสลับข้างกันค่ะ สาม ยืดกล้ามเนื้อคอ ให้ใช้มือขวาจับเบาะนั่งให้กระชับ ก้มหน้าแล้วเอียงศีรษะไปทางด้านซ้าย และหันหน้าไปทางด้านขวา ใช้มือซ้ายจับศีรษะแล้วโน้มคอให้เอียงไปทางซ้ายมากขึ้น จนรู้สึกตึงบริเวณบ่าขวา นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วผ่อนออก ทำซ้ำ แปดถึงสิบ ครั้ง แล้วสลับข้างค่ะ สี่ ยืดกล้ามเนื้ออก โดยหาริมผนังห้อง กางแขนข้างขวาขึ้น พร้อมกับวางมือบริเวณริมผนัง ดังภาพ พร้อมดันตัวเองไปทางด้านหน้าให้รู้สึกตึงๆบริเวณหน้าอก ยืดค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วผ่อนออก ทำซ้ำ แปดถึงสิบ ครั้ง แล้วสลับข้างกันค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นท่ากายบริหารง่ายๆที่ทำได้เองที่บ้าน แถมยังช่วยให้คุณภาพการนอนหลับของเราดีขึ้นอีกต่างหาก
ใช่ครับ โดย MLT Weekly นะครับ ก็จะยังคงมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำกายภาพง่ายๆมาฝากกันเช่นนี้เรื่อยๆนะครับ โดยใน Rehab at Home ตอนหน้าเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลยครับ
ต่อไปเข้าสู่ช่วง Weekly News ค่ะ กระทรวงสาธารณสุขรายงานว่า อินเดียได้บริจาควัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หรือโควาแว็กซ์ให้แก่ไทย สองแสน โดส และเดินทางมาถึงไทยแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ขณะนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กำลังตรวจรับรองรุ่นการผลิตและเตรียมกระจายวัคซีน โดยแนะนำให้ฉีดเข็ม หนึ่ง และเข็ม สอง ห่างกัน สาม สัปดาห์ กลุ่มที่ไม่เคยฉีดไปขอฉีดได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้เป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะ สำหรับการฉีด Second Booster หรือการฉีดวัคซีนเข็มที่ สี่ และ ห้า คำแนะนำจาก ยู เอส ซี ดี ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมากำหนดให้คนที่ควรฉีดได้แก่ คนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป คนอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ที่มีอาการปานกลางจนถึงรุนแรง คนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่ฉีดวัคซีนของจอห์นสัน สอง เข็ม โดยฉีดเข็ม สี่ หลังจากเข็ม สาม อย่างน้อย สี่ เดือนค่ะสำหรับประเทศไทยก็มีแนวทางการฉีดที่คล้ายคลึงกัน สธ.ประกาศการฉีดวัคซีนเข็ม สี่ มาแล้ว โดยให้เว้นระยะห่างจากเข็ม สาม เป็นเวลา สี่ เดือนก็ฉีดได้เลยเช่นกันค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ โดยในตอนหน้าเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องอะไรกันบ้างติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ
ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ และทำแบบสอบถามตรงลิงก์ด้านล่าง เพื่อให้พวกเรานำไปพัฒนารายการกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Medical Leaders Thailand.